ชื่อคุณครูสิริลักษณ์แซ่หลีค่ะ เป็นคุณครูจากโรงเรียนวัดเขาวังแสงชูสุวิจังหวัดราชบุรีค่ะ เป็นผลงานกลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะคะ เป็นผลงานที่มีชื่อว่า Math School ป สี่ ค่ะ เป็นผลงานที่มีเนื้อหาแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกเลยก็คือในเรื่องของเกมเขาวงกต เป็นเกมเขาวงกตที่จะมีประตูอยู่สองด้าน ถ้าสมมติว่าเด็กๆเขามีการคำนวณแล้วเขาเลือกคำตอบแล้ว ถ้าสมมติว่าเขาเลือกคำตอบที่ถูกเขาวงกตจะไปต่อได้จนกระทั่งออกด่านได้ แล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาเลือกคำตอบที่ผิดเนี่ยค่ะ เขาก็จะไปในประตูที่ไม่สามารถเปิดได้ หรือเปิดได้ก็ไม่สามารถกลับออกมาได้ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือแบบตกลาวาไปเลยก็มี แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งก็นอกจากเป็นตัวเกมแล้วก็เป็นตัวโรงเรียนสร้างเป็นตัวโรงเรียนไว้สองชั้น เนื้อหาข้างในจะเป็นเนื้อหาของการออกแบบเกี่ยวกับ พวกรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมในเนื้อหาของป สี่ อะค่ะ ที่จะเป็นทั้งความยาวรอบรูป การหาพื้นที่ หรือว่าการนับรูปโดยใช้ตารางหน่วยค่ะ ใช้โปรแกรม Minecraft Education ค่ะ ก็ได้ลองเอาไปให้เด็กๆเขาได้ลองใช้นะคะ ก็มีเด็กที่เขามีความพร้อมเนาะด้านคอมพิวเตอร์ แล้วก็เขาใช้ Minecraft เป็น เขาก็เอาไปใช้ก็ผลตอบรับดีนะคะ เด็กๆเขาชื่นชอบ จากเดิมที่แบบว่าเขาไม่เขาไม่ชอบอยู่แล้วแหละการอ่านหนังสือคณิตอะอ่านแล้วเขาก็จะไม่ค่อยเข้าใจ แต่อย่างเงี้ยเรามีเกมเข้าไปเสริมอะทำให้เขารู้สึกว่าเออมันก็สามารถเล่นได้นะ มันทำได้ แล้วเขาค่อยๆซึมซับว่าเอ้ยเนี่ยหนูเคยเห็นในเกม ครูก็ถามแบบนี้ในเกม หนูสามารถที่จะตอบได้มากขึ้น มากขึ้นกว่าการที่เราแบบไม่ได้มีอะไรให้เขาเล่นแล้วแบบเราแค่ถามตอบกับเขาธรรมดา ก็รู้สึกดีใจค่ะ ดีใจที่ได้รับโอกาสทั้งจากทางโรงเรียน แล้วก็ทั้งจากทางสพฐที่มีโครงการนี้ดีๆที่เกิดขึ้นมาค่ะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนเนาะ เชิญชวนว่าเห็นว่าครั้งหน้าก็จะมีใช่ไหมคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ลองลองเข้ามาในโครงการนี้ แล้วก็ได้ลองทำโปรแกรมดู มันอาจจะดูแบบบางคนนะ บางทีเราอย่างเราแรกๆเราก็ไม่เคยเล่นเกมนะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยากอะไรเงี้ย แต่พอทำทำไปแล้ว เออเขาทำได้แล้วมันสนุกอยากทำอะไรอยากสร้างอะไรทำได้หมด แล้วตอบโจทย์กับความต้องการเด็กยุคนี้ด้วย